ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านหัวดอนนะครับตำบลขนาบนากก็กำลังจะเดินทางไปยังทวีชัยฟาร์มนะครับของ ตาชัยนมควายนะครับ ก็จะไปดูการรีดนมควายนะครับ แล้วก็ไปชิมนมควายดูนะครับ ที่บ้านตาชัยนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูครับ นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ แยกปากทางเข้าวัดโคกมะม่วงนะครับ เดี๋ยวก็จะไป ที่ทวีชัยความนะครับ ก็ไปดูชิมนมควายดูครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ วิวกังหันลมสวยงามครับ ครับเดี๋ยวก็ทวีชัยความก็จะ ต้องเจอที่คอสะพานนะครับ เดี๋ยวก็ ขับรถข้ามสะพานไปหน่อยครับ สะพานข้ามคลอง นี่ครับกังหันลมสวยครับ ทางบางช่วงขรุขระหน่อยครับ นี่ครับ ก็บ้านตาชัยจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับนี่ครับ เลี้ยวเข้าไป ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับหน้าบ้าน นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ทวีชัยความนะครับ หรืออยู่กับตาชัยนมควาย ก็คือ
ครับครับครับ
ทำนมควายนี่ขายด้วยใช่ไหม
ครับ
เลี้ยงควายมาเกินเกือบ30 ปีแล้ว
ครับครับประมาณ 30แล้ว
อ๋อเอ้ยชื่อจริงชื่ออะไร
ชวีชัย
ทวีชัยเหมตานนท์ใช่ป่ะ
ครับ
ทวีชัยเหมตานนท์ ก็ ทำนมควายมาเกือบ30 ปีนะ ขายที่ขนาบนาคเลยใช่ไหมปกติ
ครับครับครับ
อ๋อครับ ขายตอนนี้ก็ยังขายอยู่นะ
ครับ
ขายตอนเช้าก็มีแม่ค้ามารับหรือไม่ก็ลูกค้ามารับ อ๋อนี่ครับ ตอนเช้าเช้าบรรยากาศ อันนี้ตอนนี้ควายเลี้ยงอยู่ทั้งหมดกี่ตัวครับ
เก้า
9 ตัว
ครับ
ก็คือมันรีดนมได้ทุกตัวเลยไหม
ครับ
อ๋อ นี่ครับ ตอนเช้าเช้านี่ทำอะไรบ้างครับปกติตื่นมา ก็ต้องอาบน้ำ
อาบน้ำทำความสะอาด
ทำความสะอาดก่อนนะก่อนจะรีด
ครับ
นี่ครับ เดี๋ยวจะไปอาบตัวไหนก่อน ตัวนี้
ครับ
อ๋อรีดตัวนี้ใช่ไหมวันนี้
ครับครับ
อ๋อครับครับเดี๋ยว ไปดูพาไปดูควายอาบน้ำหน่อยนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ก็พาควายไปอาบน้ำ อันนี้อาบน้ำควายนี่ต้องอาบทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ทุกวันครับ
อืม อันนี้ที่มันร้องนี่คือมันชอบหรือว่ายังไง
เจ็บนมเจ็บนม
โอ้เจ็บนม นี่ครับ อยู่ที่ฟาร์มตาชัย ตำบลขนาบนาคอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ถ้าเราจะรีดนมตัวไหนก็อาบตัวนั้นก่อนนะ
ครับครับ
นี่ครับ
อาบพร้อมกันหมด
อ๋อ เฮ้ยเก้าตัวนี่อาบทุกตัวไหม
ทุกตัว
อ๋อ แต่ว่านมนี่เรารีดวันละ9ตัวหรือเปล่าหรือว่าบางตัว
บางตัว
อ๋อแล้วแต่ว่าลูกค้าสั่งนมเยอะไหมด้วยนะ นี่ครับ
มาว่าช่างมายกช่างมาโอนเดียว ไม่ต้อง
นี่ครับก็มีการขัดตัวให้เรียบร้อย
มันมีกลิ่นเนาะเราเจ้าลาไปอย่างนี้ น้ำเดียวน้ำที่ต้องทำความสะอาด มันยังมีกลิ่น
หลังจากรีดนมเสร็จแล้วนี่ก็ส่วนใหญ่จะไปปล่อยให้มันไปเที่ยวตามทุ่งนานะไป
ไม่ปล่อยไข่น้ำนะ
อ๋อในสนาม ควายนี่เราเลี้ยงกี่ปีครับถึงจะรีดนมได้
2 ปีครึ่งมันก็เริ่มบาปูแล้ว
2 ปีครึ่งนะ
จ้ะ
อ๋อตัวนี้นี่น่าจะหลายปีแล้วนะ
ไม่เกี่ยว 4 ปี5 ปีเลยประมาณนั้นนะ
4 ปี อ๋อครับ นี่ปกติร้อยมันกินอะไรบ้างนอกจากปล่อย
ยากับรังนี่พี่กินอยู่ยากับรัง
นี่ครับ โอ้
เยี่ยม
อาจจะ
นั่น
ยังไม่ค่อยคุ้นคนแปลก
ไม่ กลิ่นมันไม่สัมผัสกันเนาะ
อ๋อแต่ถ้ากับเจ้าของนี่เขาจะคุ้นนะ
อันนี้มันกลิ่นมันจะไม่ใช่มันจะก้องแต่ตัวนู้นอย่างชัว
นี่
ตัวนู้นทุกไรเลยแหละ
อ๋อ นอกจากตาชัยแล้วพี่ก็รีดนมเป็นไหม
พี่เองก็ไม่ได้
อ๋อต้องให้ตาชัยทำนะ
ก็รีดอย่างเดียวแก
อ๋อ
อื่นก็ไม่ได้เหมือนกัน
ของพี่อยู่ในขั้นตอนการอะไรทำขาย
ก็เปลี่ยนกวนใคร
อ๋อ
ลูกค้า
อืม
ลูกค้าก็หน้าที่พี่หมดแกหน้าที่รีดอย่างเดียว
อ๋อครับ นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวจะดูขั้นตอนการรีดหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวรอตาชัยพักหนึ่ง นี่ครับตอนนี้ก็กำลังจะรีดนม จากแม่ควายนะ ตัวนี้กี่ปีแล้ว
4 ปี
4 ปี
นี่ไงพูดเลยนะ
อันนี้พี่ทำขายนี่ต้องรีดวันละกี่ตัวครับส่วนใหญ่จะพอประมาณ
มั่งนี่ผีทราบแม่ มันไม่พอถ้าพูดให้ดีมันไม่พอแต่มันเกิดได้มันเกิดแต่ทราบแม่
อ๋อ ก็พอส่งขายลูกค้าได้นะ
ค่ะต้องได้แต่ถ้าพูดถึงให้พอลูกค้ามันก็ยังไม่พอและซึ่งทราบแม่ก็ไม่พอแต่ว่าปีเอาเพียงทราบแม่
อ๋อ อันนี้นี่ก็คือมันต้องนวดก่อนใช่ไหมก่อนนมจะออก
ต้องเคลาก่อน
นวดเคล้า
ที่หนึ่ง
นวดแบบนี้มันจะไม่ค่อยเจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บน้อง
อ๋อ
ธรรมชาติเขา
นี่
ธรรมชาติเขา
เห็นมันยืนนิ่งอยู่
ธรรมชาติเขา เมื่อเราได้แรงมันมันนุ่มมันน้องธรรมชาติมันทำพุดมาปานนี้แล้ว
อ๋อ แต่ถ้าคนไม่เคยบีบเคยอะไรนี่
ทำไม่ได้น้อง
ทำไม่ได้
ไม่มีนม
นี่ครับอันนี้เริ่มออกแล้วใช่ไหม
ลงแล้วน้อง
นี่ครับ
เจียมลูก
อ๋อพอได้แล้วเราก็จะไปใส่หม้อนี้นะ
พอว่าเต็มไม่ต้องเราไปใจ
ไม่ต้องพาเคี่ยวอีกทีหนึ่ง
พาไปตั้งไฟที่ก่อน
อ๋อนี่ครับ
ปัจจัยก็อย่าปัจจัยแต่เราปัจจัยกับเกต
อ๋อแล้วพี่สายไม่ลองฝึกรีดนมควายดู ยังไม่กล้ายังไง
มันดี กล้าแต่ว่ามัน
มันต้องใช้ความชำนาญมากนะ
กล้ามันต้องฮัดไปกัน
อืม
อีกได้แต่นมไม่ลงเหมือนแก
นี่ครับ รีดนมควายทุกวันก็กล้ามแข็งแรงนะดู
ไม่แกล้งไม่ใหญ่ลงเนาะ มือไม่แกล้งก็
อันนี้ตัวหนึ่งนี่ก็แยกได้นมควายประมาณเป็นลิตรกาได้ไหมประมาณกี่ลิตร
ก็ได้น้องนี่ก็ผีกาเป็นขวดของผีตัวนี้ประมาณ
อ๋อเป็นขวดแล้วกันได้กี่ขวด
ตัวนี้เกียร์พอเต้าเฟียสามประมาณ3 ขวดว่านะ
อ๋อ
3 ขวดว่าต่อตัว เทียมลูก เทียมลูก
ก็ต้องอย่าให้ควายเครียดด้วยนะเวลารีดนม
มันเกลียดไม่ลงไง มันต้องเนี่ยต้องเล่นต้องขูดต้องเหยียบมันอยู่ปะเนี้ย
อ๋อนมควายจะออกดีไม่ออกดีนี่ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของมันด้วย
ใจ
นอกจากสุขภาพร่างกายแล้ว เรื่อง
ร่างกายต้องให้สมบูรณ์ตลอดกินต้องให้อิ่มตลอด
เรื่อง อ๋อเรื่องอารมณ์ควายก็สำคัญ
สำคัญมันไม่ลงง่ายกัน
อืม
พอมันเกลียดมันไม่ลงง่ายพอมันกลัวมันไม่ลงง่าย
นี่ครับ
ไม่ตกใจก็ไม่ลงง่าย
อ๋อ
นะ ลงมันเม็ดแล้วนะมันกี่เม็ดเลย
นี่ครับ
เตาเด็กกี่เม็ดเลย มันที่นุ่มล่ะ นุ่มเล็กอะ
โอ้ตาชัยนี่เหนื่อยเหมือนกันนะ ตอนเช้าเช้า
มันเนี่ยไม่ธรรมชาติแก
ธรรมชาตินะ
ครั้ง เนี่ยได้อย่างวันนี้ไม่เนี่ยได้อะ
ชินแล้ว
เยี่ยมลูก มันต้องยกแขนยกข้าตามที่ประจำ
เขาเคี่ยวนานไหมนมควายกว่าจะได้กิน ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ได้
ครึ่งชั่วโมง
ต้องใช้ไข่อ่อนไข่อันกลางไม้กลางพอไม้ถึงกินเปลี่ยนเลย
อ๋อควายอ่อนๆโอ้มันไม่ได้เหมือนกันนะนม
ไม้อยู่ที่น้องกบ
โอ้ อ๋อลูกขี้มัน
รวมมุ่งรวมมุ่ง
กามันกบ
ท้ายๆมัน เดี๋ยวมันจะเป็นตะกอนอะไรอีกเนาะ
อันนี้มันพอว่าความมันความข้นนั้นมันทำให้ไอ้กบลูกที่พอไม้ก็รุ่นเลย
สีไม่สวยด้วยไม่อร่อย
รสชาติ มันที่มันมาไม่เปลี่ยนแต่รสชาติเปลี่ยนเลย
กลิ้น
อ๋อ
ก็เหยียบ
เปลี่ยนเลยและกินเปลี่ยนเลย
อ๋อการเคี่ยวก็สำคัญเหมือนกัน
สำคัญน้องต้อง การเคี่ยวนี่สำคัญเลยนะถึงควายสะอาดก็ต้องสำคัญกันไม่สะอาดกินก็มี
อ๋อครับ ครับ
ควายต้องอาบน้ำต้องสะอาดตีนอนตีรับนี่ต้องสะอาดหมดเลยเตียงกลุ่นไม่ได้
โอ้ยังออกเรื่อยๆนะตอนแรกนึกว่าใกล้หมดแล้วเมื่อกี้
ไม่
นี่ครับ โอ้แต่สมัยก่อนนี่พี่ขับรถไปขายนมใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเพราะคุณเคยไปขายตามบ้าน
ตอนนี้ก็ยังครับอยู่ ค่ะ บางทีลูกค้าเขาขับรถไม่เป็นพี่ต้องไปส่งเขาก็โทรมา
อ๋อถ้าใครโทรให้ส่งก็ไปเหมือนกัน
ไป
จะมารับเองก็ได้
ได้
อืม
แต่เมื่อไกลๆนี่พี่ไม่ไปส่งเลยมันนวดใจมันนวดใจมันไกลๆเด็กแต่ขนาดแก
อ๋อ
แน่เด็กแต่ว่าที่เขามาพูดสามเช้าวันแกแน่ลุงพ่อ มูลุงพ่อเหมาวันนั้น2-3 วันที่แล้วเขาเหมาเอง
แต่อนาคตนี่ก็คือที่ฟาร์มนี่อาจจะขายกาแฟผสมนมควายด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใครจะมาจิบกาแฟตอนเช้าๆก็มาได้
ได้
อ๋อ
อ่ะพอโควิดซานี่พี่ใกล้
อ่า
พี่ตั้งร้านใกล้กาแฟใกล้กินลองมากินเลยนะ เพื่อว่าเดี๋ยวจะติดใจเองมา กาแฟนมควายอย่าให้หวาน
โม
อย่าลายหวาน
อ๋อ
ความมันมันจะไป
โมโม
ความมันมันไปหมด อันนี้อยากให้เอา
อันนี้ก็คือเอาหม้อมาใส่นมแล้วนะ นี่ครับ นี่หม้อเตรียมไว้
ส่งแม่เกือบเต็มโมนี่นู่นเนาะ
อ๋อเกือบเต็มเลยนะ
แล้ว แต่ถ้าข้องกว่าควายปืนเมืองมันจะไม่เต็ม
ก็คือ
ก็ผีมันปานควายนุ่ม
ของพี่นี่เคยทำขายทั้งเป็นถุงทั้งเป็นขวด
ค่ะ
สองอย่างแล้วแต่ลูกค้าสั่ง ไปทำข้าวเหนียวขายด้วยไหมปกติ
ทำน้องเราพี่ไม่ติดขวดมาแล้วทำเราวันนี้พี่ติดขวดมากับพี่ไม่ทำให้ไม่ทำตรง
อ๋อแล้วแต่เป็นบางวันเนาะข้าวเหนียวเนี่ย
เป็นบางวันเขาเนี่ย
ก็โทรมาถามก่อนได้ตามที่เบอร์บอกไปเมื่อกี้
นั่น
โอ้ยังรีดได้อีกเนาะ
แล้วเนาะ
นี่ครับ บางช่วงเหมือนมันจะออกน้อยแต่มันบางช่วงก็ออกเยอะเนาะแล้วแต่
มัน
จังหวะการนวด
อันนั้น
มัน
มันเกลียวนมลงเป็นช่วง
นุ่มนุ่มนุ่มมาจากเปรี้ยวมัน
อ๋อ
เกลียวนมเส้นนมมันมาเป็นช่วงเป็นช่วง
อ๋อครับ ก็รีดนมควายมาเกือบ30 ปีใช่ไหมตาชัย
เออไม่ใช่มัดไอ้เย็ดดู
อ๋อ
แกเองแกมัดมาละเอียดแต่ว่าเพียงมาได้กับผีนี่เพิ่งมาสั่งไม่หรือไม่
นัดมัดกับปอ
หมายถึงว่าเริ่มทำขายเป็นการค้าก็คือเกือบ 30 ปี
แต่ว่าก็แก คือ อันนะ
แต่ว่าตาชัยนี่แกทำมาตั้งแต่เด็กๆเลี้ยงควาย
เคยตามป่าแกเคยอันนะแกเคยเลี้ยงควายมา แกก็แต่กันเขามัดกินน้องไม่ทุกวัน
นี่ไม่รู้จัก อยู่ตกวันน้ำหนักเชื่อรัน
อ๋อครับ
นั่นมันมาหลงควายนี่กับ นั่นแต่ใช่เอกควายแกจังนั่นตกวัด กี่เมตรนั่นตัวนะบานแกเคยตัว
เพราะตัวหนึ่งบางทีได้เกือบเต็มหม้อตอนนี้ก็เรียกได้มาเต็มเลยนะ
ค่ะ
รีด
สองครั้งแล้วเทไป
โอ้นี่ครับ
เร็ว
สดๆเลยครับเดี๋ยวก็จะใส่หม้ออีกนะ
เดี๋ยว
ก็คือตัวนี้พอแล้วใช่ไหม
ค่ะพอแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วตัวนี้เสร็จแล้ว
พอได้เยอะแล้ว
ค่ะ
นี่ครับ
โอ้ยไม่รู้
แม่แงนเดียวดำน้องมันไปโอ้ยคน
อ๋อไม่ เป็นไรไหมเพราะมันไปเคี่ยวฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่ง
อันนั้นค่าเชื้อน้องต้องปัดเชื้อเลย
ก็คือหม้อหนึ่งประมาณ2 ตัวนะ
สองตัว
อืม
ตัวเดียว
อันตัวเดียวกับเต็มหม้อนะน้องกินเองนะ
เรื่องนี้
นี่ครับ
อีกคนนั้น <laughs>
นี่ วันนี้เป็ดคนว่าเลยขอเต้าเพียเหลือไปนิดนึง
อ๋อเดี๋ยวพี่สาวพาไปเคี่ยวใช่ไหม
ไอ้นี่เขาหวายให้รถก็น้อง
อ๋อ
ขอรถน้อง
อันนี้หลังจากรีดนมเสร็จแล้วก็พาไปผูกไว้เหมือนเดิมนะ ที่สนาม นี่ตัวนี้นี่พรุ่งนี้จะรีดนมได้อีกไหมรีดได้ทุกวัน
ทุกวันเลย
อืม นี่ครับอ๋อผูกไว้ตรงนี้นะครับ
นอนขึ้นเร็ว
นี่ครับบรรยากาศสวยงาม โอ้ อ๋อปล่อยไว้ในนี้ นี่ครับ อ๋อจะกั้นลวดหนามนะ
ไม่กันออกแล้ว
นี่ครับกั้นควายออก
นี่ที่เรามันจะไปยืนมัน
นี่ครับอยู่ในสนามเรียบร้อยแล้ว อ๋อนี่ครับตอนนี้ก็ เขาเรียกขั้นตอนอะไรครับพี่
กวน
สาวใช่ไหม
กวนน้องกวนกำลังกวนจะใส่ตุ้ง
ครับ
กวนเล็ดเลยถึงกำลังใส่ตุ้ง
อ๋อทำขาย ส่วนใหญ่ก็คือขายนี่คนมาซื้อที่บ้านหรือว่าไปขายเอง
บางทีก็ปีไปใกล้เองบางทีก็ถ่ายไปตรงไม่แน่น้องแล้วแต่
อ๋อครับ
แต่ส่วนมากเขาจะมาวิ่งบิน
ก็ อ๋อเหมือนมีลูกค้าใหม่ๆจะมาซื้อเพิ่มนี่ก็เพียงพอไหมทำได้ไหม
ได้น้อง
ได้นะอ๋อมีเบอร์ติดต่อไหม
นี่
เบอร์อะไรครับ
089
089
868
868
7636
7636นี่ครับคนนี้ก็คือ ตักขายแล้วก็แยกใส่ถุง ปกติก็กินกับข้าวเหนียวด้วยใช่ไหม
ค่ะกินกับข้าวเหนียว แต่บางคนก็กินเปล่าเนาะบางคนคนแก่ๆเด็กๆกันคนดี
อืม อ๋อ
ที่มาคนคล้ายๆก็คือเพิ่มแรงก็กินจะกินเปล่าไปเนี่ยเนาะ
อ๋อครับ
ใส่แก้วแล้วก็รดเลยมี โปรตีนมันรุ่งเนาะนมควายนี่
อ๋อ
โปรตีนรุ่งกว่านมวัวเรา
ก็ถ้าใครจะสั่งซื้อว่ามาซื้อที่นี่นี่ก็โทรบอกล่วงหน้าหน่อยนะ
ค่ะนั่นต้องบอกล่วงหน้า
ว่าเขาจะได้เตรียมไว้
ค่ะอย่างที่ออเดอร์มันเต็ม
อืมใช่
บางวันออเดอร์เต็มเลย
เพราะบางวันอาจจะไม่เพียงพอ
ค่ะ
ก็โทรมาบอกล่วงหน้าหน่อย
ต้องอันนั้นต้องล็อกไว้
โทรมาถามก่อน อ๋อพี่สาวนะอันนี้ก็คือ
ปีเจ้า
พี่สาวชื่อเล่นพี่สาวเลย
ค่ะ
โอเคครับ
เฟซเปลี่ยนปีเจ้าหรอกเฟซ
นี่ครับตักกัน
นี่ค่ะ
อันนี้ถุงละเท่าไหร่ถามได้ไหมส่วนใหญ่ถ้าขายปลีก
ได้ 20ปีทำตรงไงก็20
อ๋อถุงละ20
ค่ะขวดร้อยราม
อืม
เอ็นดูจ่าบ้านใครเพลงไม่ได้
ส่วนถ้าใครเป็นแม่ค้าเผื่อจะรับไปส่งขายก็มาติดต่อได้นะ
ค่ะ
ก็คุยกันอีกที นี่ครับตอนนี้ก็ จะลองชิมนมควายดูนะครับของตาชัยนะ
ครับ
อ๋อครับนี่ครับตอนเช้านี่ก็คือ เขาเรียกอะไรเมียหรือว่าภรรยาพี่ก็จะทำนมควายส่งนะ
ครับครับครับ
ก็มีคนมารับถึงที่เหมือนกัน
ถึงนะ
นี่ครับผมก็ลองชิมดู มันยังร้อนๆนะ
ครับ
นี่ครับ
อร่อยดีนะ
มันจะเข้มข้นกว่านมวัว
ครับครับ
รสชาติเข้มดีครับอร่อย อ๋อนี่เลี้ยงไก่ด้วยนะ
ครับ
ขายไข่ด้วยไหม
ใช่
อ๋อไข่ก็ขายเหมือนกันอ๋อนี่ครับนั่งอยู่บ้านตาชัยนะครับอยู่บ้านหัวดอนอยู่หมู่อะไร พอจำได้ไหม
หมูสิบ
หมู่10นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าเช้า นี่เขาเรียกอะไรกาแฟนมควายเหรอครับ
กาแฟนมควาย
คือผสมอะไรบ้างครับเนี่ย
ถ้าคนชอบหวานก็คือเติมน้ำตาลถ้าบางคนที่ไม่ชอบหวานไม่ต้องเติมเอาแต่นมควายล้วนๆเลยถึงกับกาแฟ
ก็คือน มควายนี่เคี่ยวมาแล้วนะ
ค่ะตั้งไฟปัจจัยมาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวผมลองชิมดูครับ
ก็ตอนนั้นได้บรรยากาศแต่ชิมไม่มีรสชาติไม่มี
นี่ครับต้องชิมกับแก้ว เป็นกาแฟไม่ใส่น้ำตาลนะน้ำตาลน้อย
ไม่ใส่
โอ้รสชาติกลมกล่อมดีพอผสมนมควาย
ความมันความหวานมันมีใน ตัวนมควายอยู่แล้ว
ใครจะมาชิมก็มาชิมที่ฟาร์มได้เลย แต่อาจจะโทรถามล่วงหน้าหน่อยเนาะ
<laughs> กะ
เผื่อบางทีนมควายหมด
อันนะ
แต่กาแฟนี่มีอยู่ตลอด
มีตลอด
อ๋อครับ รสชาติผ่านครับพี่
นั่นกาแฟอันนี้คนกินกาแฟอยากให้มากินมากๆเลยเพราะมันไม่ทำลายสุขภาพเลยเพราะมันไม่มี
อ๋อ
ครบไม่มีอะไรน้องอยากให้กินกาแฟ นมควายเนี่ยปลูกบำรุงตัวเองเหมือนกันได้ตังประโยชน์ได้ตังคนที่เขาติดกันนะน้องนะ
อ๋อครับ
อยากให้เขากินกาแฟนมควาย
อันนี้พี่
ประโยชน์มันมีกัน
เองก็ดื่มกาแฟทุกเช้าไหม
กิน
วันกี่แก้วเนี่ย
มีวันแก้วเดียวน้องเพราะว่าคนยิ่งเรากินวันแก้วเดียวก็คือ
อ๋อ ของผมสองแก้วถึงจะอยู่
คนใจท้องแก้วถึงสามแก้วต่อวันเนาะ
นี่ครับพี่สาวก็ยังดูไม่แก่นะยังสาวอยู่สมชื่อ นี่เดี๋ยวกินหมดแก้ว
กินเลย
อร่อย
ทุกใจไหมน้องทีนี้กาแฟนมควายทุกใจไหมฟันไหม
อ๋อ เพราะบางคนพอคิดว่านมควายนี่คือเขาจะเคี่ยวก่อนเราไม่ต้องกลัวนะ
นั่น ปัจจัยก่อนน้องแต่ปัจจัยมันร้อยว่าข้องนู่เราปัจจัยนาน
อ๋อ นี่ครับหมดแก้ว นมควาย เขาเรียกอะไรที่ความทวีชัย
ทวีชัยฟาร์ม
หรือว่าที่บ้านตาชัยนมควายเนาะ
มัน
คนแต่นี้จะคุ้นชื่อว่าตาชัย นี่ครับโอเคขอบคุณมากพี่กาแฟอร่อย
จ้า